สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง petedn นะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนสร้างบ้านนะครับ ก็คือบ้านโมเดิร์นข้างหลังผมนี่เองนะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยก็จะเป็นบ้านสองชั้นนะครับ จะเป็นบ้านแบบโทนขาวดำนะ เป็นโทนสีเทานะครับ แล้วก็ตกแต่งแบบสไตล์โมเดิร์นนะครับ บอกเลยว่าสวยมากนะ แต่วันนี้เนี่ยผมไม่ค่อยสบายนะครับ อาจจะพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ แต่ผมก็จะพยายามพูดให้ชัดแล้วกันนะครับ อ่าและเพื่อไม่ให้เสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการสร้างเลยนะครับ มาขั้นแรกนะครับ ผมจะใช้บล็อกสีเทาก่อนนะ อันนี้จะเป็นบล็อกสีเทานะครับ อ่าวางประมาณตรงนี้สี่บล็อก อ่าห้าบล็อกนะครับ แล้วก็ต่อขึ้นมานะ อ่าเดี๋ยว อ่าต่อขึ้นมาแบบนี้ไว้ก่อน แล้วก็ต่อมาตรงนี้นะครับ ประมาณสามบล็อกนะครับ แล้วก็ต่อไม้นะครับมานะครับ ต่อไม้ตรงนี้มา อ่าประมาณ สิบห้าบล็อกนะครับ ต่อมาเรื่อยๆเลยนะ อ่ะแบบนี้เลยนะครับ อ่าทีนี้ก็ทุบตรงนี้ออกประมาณ อ่าสี่บล็อกแล้วกัน ตรงส่วนตรงนี้ก็จะต่อขึ้นไปนะครับ ประมาณห้าบล็อกนะ อ่าตรงนี้ก็ต่อขึ้นไป ให้มันสูงห้าบล็อกนะครับ ก็ต่อประมาณสามบล็อกนะ อ่า ทีนี้ก็ต่อกลับ อ่าต่อตรงนี้กลับมาเลยนะครับ อ่าแบบนี้ อ่าทีนี้เดี๋ยวนะ อ่าทีนี้ก็ต่อสีขาวนะครับ ให้มันยื่นออกมานิดนึงนะ อ่าแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็ต่อต่อมาเรื่อยๆเลยนะครับ ต่อมาเรื่อยๆเลยนะครับ อ่าต่อเข้ามา อ่าถึงหรือยังอ่ายังยังยังไม่ถึงนะ อ่าต่อให้มันมาถึงกับบล็อกตรงนี้ อ่าแล้วก็ยื่นออกมานิดนึงนะครับ ยื่นออกมาบล็อกหนึ่งนะ ทีนี้ก็ต่อออกมานะครับ ต่อมาตรงนี้นะครับ ประมาณสิบบล็อกนะ อ่าทีนี้ก็ต่อกลับนะครับ อ่าต่อกลับ อ่าต่อมาเรื่อยๆเลยนะครับ อ่าทีนี้ก็มา มาทำเป็นหลังคาเลยนะ อ่าต่อมาต่อต่อตรงนี้มาก่อน อ่าแล้วก็เอามาวางตรงนี้นะครับ มันก็จะกลายเดี๋ยวนะ อ่า อุ๊ยทำไมไม่ถึง อ่าแบบนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นชั้นแบบนี้เลยนะ อ่าแล้วก็มาวางตรงนี้ อ่าตรงนี้ก็ทุบออกไปเลย ตรงนี้เราไม่ใส่ละ อ่าแล้วก็ต่อตรงนี้นะครับ ต่อขึ้นมา ประมาณห้าบล็อกนะ อ่าต่อขึ้นมาห้าบล็อกแล้วก็ต่อ อ่าส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำปิดเลยแล้วกัน ปิดเป็นปิดเป็นกำแพงเลยนะครับ อ่าแบบนี้ ส่วนตรงนี้ก็ขั้นนะครับ ขั้นเป็นห้องนะ ผมจะใช้ไม้สีเทานี้นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะต่อ ตรงนี้ออกมาก่อน อ่ะต่อให้มันเท่ากับชั้นข้างล่างนะครับ อ่ะเดี๋ยวต่อออกมาออกมาเรื่อยๆก่อน อ่ะให้มันเท่ากับตรงนี้นะครับ อ่ะเท่าหรือยัง อ่ะมันเท่ากันแล้วนะ อ่ะทีนี้เราก็เอาบล็อกสีดำตัวนี้นะครับวางแล้วก็เอาบล็อกสีขาววางข้างบนนะ บล็อกสีขาวอ่าแบบนี้ เดี๋ยวมันไม่ถึง อ่าต่อออกมาอีกตรงนี้นิดนึงก่อนแล้วก็วาง บล็อกสีดำเข้าไปนะครับ มันก็จะกลายเป็นหลังคาแบบนี้เลย อ่าแล้วก็วางตรงนี้ อ่าส่วนตรงนี้ก็ทุบออกไปได้เลยนะครับมันไม่ ไม่ต้องใส่ละ อ่ะบ้านของเราก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมจะมาทำตรงนี้กันต่อนะครับ อ่าต่อขึ้นมานะ ต่อขึ้นมาให้สุดๆเลยนะครับ อ่าแล้วก็ เดี๋ยวนะต่อขึ้นมาเลยมา ขึ้นมาบล็อกหนึ่งนะครับ อ่าส่วนตรงนี้ เดี๋ยวทุบออกไปก่อน อ่าเดี๋ยวผมจะวางอันนี้เลย อ่าแล้วก็มาวางตรงนี้ อ่าแล้วก็วางบล็อกสีเทาเข้าไป แล้วก็มาวางเดี๋ยวนะ วางบล็อกไปก่อน อ่าแล้วก็วางตรงนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ อ่าเดี๋ยวเล็งก่อน อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่าต่อตรงนี้ลงมาก่อน อ่าแล้วก็วางบล็อกสีดำเข้าไปแล้วก็มาวางตรงนี้ อ่ามันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ เอาเดี๋ยวนะเอาตรงนี้มันไม่เท่ากันนี่ อ่าเดี๋ยวต่อตรงนี้ลงมาก่อน มันไม่เท่ากันนะ อ่าส่วนมันมีตรงนี้มัน มันเหลือตรงเนี้ย ตรงนี้เดี๋ยวนะนี่ไง ตรงนี้ไม่ใช่นะเดี๋ยวทุบออกไปก่อน ตรงนี้ก็ทุบออกไปเลย ตรงนี้ไม่ใช่ อ่าทุบออกไป อ่าทีนี้ก็มาขั้นนะครับ มาขั้น ทำกำแพงตรงนี้ ตรงนี้ก็ปิดไปเลยนะ อ่ะแบบนี้ อ่าเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว อ่าเดี๋ยวผมจะมา ทำกำแพงตรงนี้นะครับ อยู่นะเล่นก่อน อ่าแล้วก็วางบล็อกไม้สีเทาเข้าไป แล้วก็มาวางตรงนี้ อ่าส่วนตรงนี้ อ่าเดี๋ยวนะ อ่าวางบล็อกสีเทาเข้าไปนะครับ แล้วก็มาวางตรงนี้นะครับ มาวางข้างบนนะ แต่ว่าอย่าวางแบบ สุดๆนะครับให้มันวางเลยเข้าไปนิดนึงนะ อ่า อ่าวางตรงบริเวณนี้นะครับ อ่าแบบนี้นะ ทีนี้ก็มาวางเดี๋ยวผมจะมาคั่นเป็นกำแพง อ่าแล้วก็มาวางวางตรงนี้ เอาเอามันไม่ถึง อ่าแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็วางบล็อกสีเทาเข้าไป อ่าปิดไว้เลย อ่าตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้มันยังมีรูอยู่ อ่าปิดไปเลย อ่า อ่าเดี๋ยวไปดูข้างหน้าก่อน อ่าบ้านของเราเริ่ม เริ่มมีมิติละ อ่าตรงนี้ก็ปิดไปเลยนะครับ อ่าแบบนี้ อ่าทีนี้เดี๋ยวมาทุบตรงนี้ ให้มันเป็นรูแบบนี้นะครับห่างกันประมาณสองบล็อกนะ อ่าแบบนี้ ห่างกันประมาณสองบล็อกนะครับ อ่าประมาณนี้ อ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะมาเดี๋ยวทุบนี้ออกไปก่อน มาทำกำแพงข้างหลังนะครับ อ่าวางบล็อกสีขาวเข้าไปแล้วก็มาวางข้างบน ให้มันให้มันเป็นกำแพงแบบนี้ อ่า เดี๋ยวออกไปก่อน อ่าเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวทีนี้ก็ใส่น้ำเข้าไปนะครับ อ่าจะมองเห็นหรือเปล่า จะมองเห็นน้ำหรือเปล่า อ่าเห็นอยู่นะเห็นเห็นนิดนึงนะ แต่ถ้าดูไกลๆก็ไม่รู้เลยนะว่าเป็นน้ำ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมจะมาคั่น คั่นห้องตรงนี้นะครับ อ่าวางไปสามบล็อกก่อน อ่าวางสี่ ไม่ไม่ไม่ทุบไปก่อน ทุบออกไปก่อน อ่าวางห่างกันสามบล็อกแบบนี้ อ่าตรงนี้ก็วางให้มันสี่บล็อกแล้วกัน อ่าวางแบบนี้ อ่าส่วนตรงนี้ อ่าวาง ห่างกันสี่บล็อก อ่าแบบนี้ไว้ก่อน อ่าตรงนี้ก็คั่นเป็นกำแพงเลยแล้วกัน ส่วนฝั่งตรงนั้นก็จะเป็นระเบียงแล้วกันนะ อ่ะต่อมาตรงนี้ อ่าแบบนี้แล้วกัน ตรงนี้ก็ทำเป็นกำแพงเลย ส่วนฝั่งข้างนอกตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงนะครับ อ่าแล้วก็คั่นเป็นกำแพงเลย อ่ะแบบนี้ ส่วนฝั่งนี้ ฝั่งนี้ อ่ะขั้นเป็นกำแพง อ่ะแล้วก็มาวางตรงนี้นะครับ อ่าส่วนตรงนี้ก็ เดี๋ยวทุบ เดี๋ยวทุบให้มันเป็นซ่องแบบนี้นะครับ ทุบออกไป สามบล็อกนะ อ่าแล้วก็วางกระจกนะครับ อ่ากระจกสีดำ อ่าวางกระจกสีดำนะครับ อ่าแล้วก็มาวางตรงฝั่งนี้ตรงข้างหน้า ข้างหน้าก็วางเป็นกระจกดำเหมือนกันนะครับ อ่าแล้วก็มาวางบล็อกดำตรงนี้ อ่าแบบนี้นะครับ อ่าส่วนตรงนี้ตรงนี้ก็วางเป็นกระจกสีดำเหมือนกันนะครับ อ่าแล้วก็มาวางตรงนี้ อ่าประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาขั้น เดี๋ยวตรงนี้จะเป็น ขั้นเป็นห้องเลยแล้วกัน ส่วนตรงบริเวณข้างนอกตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินนะ ตรงนี้ก็วางบล็อกสีดำเข้าไปนะครับ อ่าแล้วก็มาวางตรงนี้ อ่า ส่วนตรงนี้ ตรงนี้ก็จะวางเป็นไม้สีขาวแล้วกัน อ่าแบบนี้ แล้วก็วางพุ่มไม้เข้าไปนะครับ แบบนี้เลย เอามีไก่ด้วย อ่ะส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมจะเจาะเป็นเจาะทิ้งไว้ให้มันเป็นประตูนะครับวิวิ วิเมื่อกี้หลง ตีไก่ อ่ะทีนี้ก็วางประตูเข้าไปนะครับแล้วก็วางกระจกเข้าไว้ ไว้ข้างบนด้วยนะ อ่ะส่วนตรงนี้ก็วางกระจกให้มันเป็นระเบียงแบบนี้นะครับ อ่ะขั้นกระจกแบบนี้ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นระเบียงนะครับ ให้มันเป็นระเบียงนะ อ่าวางกระจกเข้าไปก่อน อ่าแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวนะอ่ามาดูข้างหน้าก่อน อ่าแบบนี้นะครับแล้วก็ ส่วนตรงนี้ก็เจาะให้มันเป็นประตูนะครับ ประตูทางเดินนะ อ่าแล้วก็วางประตูเข้าไปนะครับ เป็นประตูสีดำๆนะ อ่าแบบนี้นะครับ บ้านของเราก็เกือบจะเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนใจละ ตรงนี้ระเบียงตรงนี้ทุบออกทุบออกไปเลยแล้วกัน อ่าทุบออก เดี๋ยวจะทำเป็นห้องแล้วกันนะ ค่าเป็นห้องแล้วกัน ระเบียงมันดูไม่เข้าเท่าไหร่ อ่าวางบล็อกตรงนี้แล้วก็วางไม้สีเทาเข้าไปนะครับ อ่าแล้วก็มาวางตรงนี้ อ่าส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันวางบล็อกสีเทานะ อ่าวางบล็อกสีเทาเข้าไปนะครับแล้วก็วาง บล็อกก่อสร้างไว้ตรงนี้ อ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นซ่องนิดนึงนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากัน อ่ะบ้านก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาปูพื้นตรงนี้ดีกว่า ส่วนตรงนี้ที่ผมจะเอาพื้นเป็น เป็นพื้นหินสีขาวแบบนี้แล้วกันนะ อ่ะส่วนข้างใน ข้างในเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นพื้นไม้นะครับ จะเลือกเป็นพื้นไม้สีขาวนะ อ่ะพื้นไม้สีขาว อ่านี่ไง อ่าก็สลับเปลี่ยนแบบนี้เลยนะ อ่าปิดประตูไว้ก่อน อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวบ้านกัน เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันดูแปลกๆ อ่ะ บ้านของเราก็ เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผม เปลี่ยนกระจกตรงนี้ดีกว่า ให้มันขยับมาตรงนี้นิดนึงนะ อ่ะ อ่าแบบนี้ เดี๋ยวนะ มันดูใหญ่ไปปะ อ่าตรงนี้ก็ ขยายนะครับ อ่าอ่าทุบทุบทุบออก เปลี่ยนใจละ อ่าแล้วก็มาวาง อ่าวางตรงนี้ อ่า เอายังไงดี อ่าวางแบบนี้แล้วกันนะ ตรงนี้ก็วางกระจกเข้าไปตรงเนี้ย อ่าประมาณนี้ อ่าเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนการสร้างก็เสร็จแล้วนะครับ ยังเหลือแค่ขั้นตอนการตกแต่งนะ ขั้นตอนในการสร้างเนี่ยก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ อ่าและเพื่อไม่ให้เสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูการตกแต่งเลยนะครับ อ่ะนี่นะครับ ผมก็ได้ตกแต่งบ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ อ่ะตกแต่งเสร็จแล้วสวยมาก มีรั้วข้างหน้าบ้านด้วยนะครับ แล้วก็มีน้ำตกหน้าบ้านด้วย อ่าบอกเลยว่าสวยมาก อ่าประมาณนี้นะครับสำหรับหน้าบ้าน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนอกบ้านกันก่อน ไปดูหน้าบ้านกันก่อน บ้านก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านนะ อ่ามีโต๊ะมีที่นั่งเล่นนะครับ กินหมูกระทะได้นะ เป็นที่นั่งเล่น ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะ เป็นน้ำตกเล็กๆนะครับ แล้วก็มีบ่อปลา อ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเดินออกมาตรงนี้ก่อน อ่ะเดี๋ยวทีนี้เราไปดูในตัวบ้านกันนะครับ เดินเข้าไปเลยนะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีพุ่มไม้อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในบ้านกัน เดินเข้ามาในบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ เดินเข้ามาในบ้านก็จะเจอห้องครัวเลยนะ ห้องครัวก็จะตกแต่งแบบสไตล์โมเดิร์นนะครับ มีอุปกรณ์ครบเลยนะ มีเตาแก๊ส มีตู้เย็นครบเลยนะ อ่าส่วนตรงนั้นก็จะเป็นที่นั่งเล่นนะครับ สามารถ มองออกไปข้างนอกได้นะครับ อ่าก็จะมีโซฟาแบบนี้เลย สามารถมองออกไปข้างนอกได้นะครับ อ่าประมาณนี้ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปตรงนี้จะเป็นทางเดินนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดนะ อ่ามีโคมไฟสวยๆข้างบนด้วย อ่าตรงนี้ก็จะมีโคมไฟห้อยแบบนี้เลยนะ สวยมาก อ่าเดี๋ยวเราไปดูชั้นที่สองกันเลยนะ อ่าเปิดเข้าไป ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะนั่งเล่นนะครับ สวยมากตรงเนี้ย อ่าแล้วก็มี โซฟา มี มีโต๊ะนะครับ ตรงกำแพงเห็นไหมกำแพงมันจะเป็นแบบลายไม้นะครับ เป็นลายไม้แบบสวยมาก อ่าตรงนี้ก็จะเป็นที่วางของนะ อ่าเดี๋ยวเราไปเดินเข้าไปข้างในนะครับ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนนะครับ เป็นห้องนอนสไตล์โมเดิร์นนะ สวยมาก อ่าตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนะ เตียงที่นอนนะครับ สวยมาก ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานนะครับ อ่า มีหน้าต่างนะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นโซฟานะครับ เป็นที่นั่งเล่นอีกที่ อ่า แล้วก็จะมีแบบช่องตรงนี้ที่เราทำไว้ อ่า สวยมาก ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับห้องนอนนะ อ่า ประมาณนี้นะครับสำหรับบ้านหลังนี้ บ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับ สวยมาก อ่า เดี๋ยวเราเดินออกไปข้างนอกกันก่อน อ่า ปิดประตูไว้ด้วย ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับขั้นตอนในการสร้างบ้านหลังนี้นะ บอกเลยว่าสร้างไม่ยากเลยนะครับ บอกเลยว่าสร้างง่ายมากนะ แล้วก็สวยมากๆด้วย อ่า ทุกคนก็ลองไปสร้างกันดูนะครับ บอกเลยว่าไม่ยากเลยนะ สร้างง่ายมาก อ่าและถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ อ่าแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ